สวัสดีครับอันนี้เป็นแบงค์กาโม่นะครับแบงค์50แบงค์100นะครับผมตัดนี่แบงค์50นี่แบงค์100นะครับแบงค์100เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ1 2โอเคครับ แบงค์จะซ้อนกันอย่างนี้นะครับพยายามมาเรียงกัน จับให้กำนะครับกำไว้ครับพลิกครับ แล้วนี้จะมีแบงค์100กับแบงค์50ใช่ไหมครับดึงมาแบงค์หนึ่งนะครับดึงมาใบหนึ่ง ก็จับถือไว้นะครับจับอย่าเปิดนะครับ แบงค์50แล้วก็จะปาดแบงค์50นะครับปาดแบงค์50ครับ ปึ๊บปาดครับโอเคครับ ผมจะเอาแบงค์100ตรงนี้ดึงมาหาผมครับปึ๊บ จับ อันนี้เป็นแบงค์100แล้วครับ ขึ้นครับ เป็นแบงค์100แล้วครับ เปิดครับ เปิดไหมวะเนี่ย ฮะ โอเคครับ